ฟังลำทำนอง
ทำนอง
บอกให้เบิ่ง
ทำนองสี ทำนองขอนสี คิดจังใดว่าให้ พ่อเล่าให้ฟังแหน่บ่นะ
เอาโค้ยขึ้นก่อนได้เอา
อ๋อสิบห้า กันยา
ความหมายง่ายๆหมายถึงว่าผู้ใดฮอดการผู้ใดจะมาอยู่นี่ผู้ใดโชว์กันหรือว่าเว้าพื้นคนให้ไปมองคน
อ๋อไอ้น้อง
ผู้ใดอยู่จะบอก
นี่ไหมที่บอกว่า สุ ลำมันฮะ อ๋อ ก็ต้นฉบับพ่อ ก็ฟังของพ่อก็ต้องครับเลย
ให้มันฟังเสียงใหม่
แล้วก็ฟังให้ฟังให้ฟัง ต้องสูง มันต้องสูงกว่า แล้วเราซ้อมเราก็ต้องซ้อมให้มันเท่ากับคีย์แคนนั่นแหละ พ่อก็แนะนำไม่ได้แล้วพ่อก็ไม่ไม่ไม่สันทัดเท่าไหร่ต้อง ฮะ คนเดียวคนเดียวก็ยังเพี้ยนอยู่ <laughs> แต่นี่เยอะนะ เยอะใช่ไหมสองกรสามกรไปเนาะ แล้วก็กรยาวด้วย
ตอนแรกจำได้แล้ว
กรยาวด้วย
โอเค
นั่น อยากอาย
ว่าจำได้ก็อยากฟัง
คนอยากมันอ่านมีข้อแลกเปลี่ยนให้พ่อแล้วไม่ฟังก่อนไปสินำ
ได้ทำนองอะไร
เอาสอน
เออถ้าถ้าเราพูดดีมันก็ได้ยาก
ถ้าเกิดสมมติว่าพ่อจะบอกว่า
อืมเออจังสี่ลูกมันกับ
เอาแต่ว่าต้องถามว่าพ่อบอกกี่ครั้ง
เพราะว่าถ้าอะไรเห็นอย่างนู้นเดี๋ยว
ยัง เราได้เห็นยังดูว่าถ้าได้เห็นยังอยู่เบียงนะลูก
เสียเปรี้ยวซ้ำ
เสียฟิวซ้ำป่ะนะ อ๋อมันก็เลยเป็นแบบเราเสียงเสียงเรามัน
เป็นล่ำเลยเป็นอัดมาให้ครับ
เอา
เป็นบอก
หยุดก่อนเจ้าหยุดก่อนเจ้า ตั้งอีกหยุดก่อนเจ้า